โอเคสวัสดีครับวันนี้เราก็มาคุยนิดนึงนะสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ก็คือนี่นะครับ <laughs> อย่าเบี่ยงเบนความสนใจ อาทิตย์นี้เราเปิดประเด็นด้วยว่าความสัมพันธ์ที่มัน toxic อะครับมันเป็นแบบไหน แล้วก็คนที่เราอยู่ด้วยที่เราเห็นว่ามัน toxic มันเป็นพิษอะกับความสัมพันธ์นะครับเขามีลักษณะแบบไหนเนาะก็ อันนี้ครับจะเป็นอาทิตย์ที่เราจะมาพูดคุยกันเนาะอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะมาย้ำเตือนคือว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะบอกว่าใครผิดใครถูกหรือว่า คือไม่ได้ต้องการที่จะแบบให้เรามาฝึกที่จะตัดสินใครว่าดีไม่ดีอย่างเงี้ยแต่ว่า จากใจนักจิต <laughs> จากใจจากใจผมเองแล้วก็จากใจกับเพื่อนๆที่เป็นนักจิตหลายคนคือว่า เราอยากจะที่จะมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับว่า แบบเนี้ยมันเป็นแบบไหนแล้วเราเราเองมีวิธีการแบบไหนที่จะ เอ่อดูแลจัดการอะไรเงี้ยเพราะว่า หลายอย่างมันอาจจะเริ่มต้นด้วยด้วยความไม่เข้าใจหรือว่าด้วยความที่เราไม่รู้อะแล้วเราก็คิดว่าอันนั้นเป็น toxic ซึ่งมันสามารถที่จะรู้ที่มันสามารถจะเข้าใจได้เนาะเราก็เลยคิดว่าสิ่งเนี้ยจะมาช่วยเราให้เห็นว่า ว่ามันเป็นอะไรบ้างเนาะแล้วก็เราจะได้แบบช่วยกันดูแลความสัมพันธ์ของเราให้ดีขึ้นนะฮะ ฝากไว้นะว่าไม่ว่าเราจะ เป็นยังไงก็ตาม หรือว่าเรากำลังจะมองหาใครก็ตาม หรือว่าความสัมพันธ์เราจะเป็นก็ตาม กฎข้อแรก <laughs> กฎข้อไม่อยากไปบอกว่าเป็นกฎเลย อ่าเป็นสิ่งที่สิ่งที่เราเราอยากให้เราฝึกทำด้วยกันข้อแรกแล้วกันนะคือว่ารักตัวเองให้มากๆครับ เพราะว่าขอให้รักตัวเองมากมากพอที่ความต้องการที่เราจะถูกรักอะความต้องการที่จะให้คนอื่นมาเติมเต็ม ความต้องการที่จะเข้าถูกเข้าใจโดยคนอื่นเนี่ย มันน้อยมันน้อยกว่าความรักตัวเองนะนั่นคือข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่สองสิ่งที่อยากให้เราฝึกที่จะ ด้วยกันก็คือว่า ความเป็นจริงอะครับ reality เป็นสิ่งที่จะชนะคืออะไร เป็นสิ่งที่จะ เป็นสิ่งเขาเรียกอะไร เป็นสิ่งที่เดียวที่เราอาจจะ ยึดได้ในความสัมพันธ์นะ คือบางครั้งความคิดความรู้สึกต่างๆ มันเปลี่ยนไปได้เนาะ แต่ว่าความเป็นจริงครับ มันไม่เปลี่ยน มันไม่เปลี่ยนคืออย่างคือณเวลานั้นอะถ้าเราอยากให้ความสัมพันธ์เราไม่เป็นพิษ เราจะเริ่มยังไง ก็คือนอกจากเรารักตัวเองแล้ว อันที่สองคือว่า เริ่มเห็นนะครับ คนรักของเรา คู่รักของเรา แฟน เพื่อนนะ เป็นเหมือนเป็นเป็นอย่างที่เขาเป็นนะครับ ไม่ใช่เป็นอย่างที่เขาอยากให้ ไม่ใช่เป็นอย่างที่เราอยากให้เขาเป็น สองข้อ รักตัวเองมากๆ ยึดความเป็นจริงว่า แฟนของเราเนี่ย คนที่อยู่ในความสัมพันธ์เขาเป็นแบบไหน ในแบบที่เขาเป็น ไม่ใช่ในแบบที่เราให้เป็น เนาะก็ฝากไว้สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเนาะตลอดสัปดาห์ว่าตกลงเนี่ย toxic relationship เนี่ยเป็นแบบไหน เราจะเข้าใจและเราจะดูแลกันได้ยังไง โอเคนะครับ สวัสดีครับ